เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักคำว่า วี-มีล หลายคนถามมาเยอะมากเลยนะครับว่า วี-มีล คืออะไร ตอบสั้นๆง่ายๆก็คือ วี-มีล ก็คือสารอาหารชนิดหนึ่งนะครับที่เรารวบรวมราชาแห่งธัญพืชชั้นดีนะครับไว้ในกระป๋องนี้แล้ว แล้วมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูนะครับในกระป๋องนี้ก็จะมีถั่วแขก ถั่วขาว แล้วก็ข้าวหอมมะลิ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ แล้วก็ถั่วแดงนอกนั้นยังไม่พอนะก็ยังมีถั่วเหลืองด้วย เราเอาธัญพืชทั้งหมดนะครับมารวมกันแล้วก็สกัดเฉพาะเม็ดนะครับ เราไม่มีเปลือกนะครับ สกัดครั้งนี้เราใช้โดยระบบไฮโดรไลซ์นะครับ โดยผ่านกระบวนการสกัดแบบไฮโดรไลซ์เป็นนวัตกรรมนะครับจากเนเธอร์แลนด์และเป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวของบริษัทเท่านั้น โดยใช้แรงดันอากาศที่พอเหมาะครับทำให้โมเลกุลของธัญพืชเนี่ยครับแตกละเอียดจนเป็นผงอย่างที่เห็นนะครับ แต่ยังทรงคุณค่าสารอาหารในรูปแบบของกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกายมากถึง สิบแปด ชนิด พร้อมทั้งดูดซึมนะฮะในรูปแบบของโพลีเปปไทด์เหมาะกับทุกคนที่ต้องการสารอาหาร เพื่อไปฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายนะครับ นั่นก็คือส่วนหนึ่งที่เรานำมาใช้ในขบวนการผลิตของตัว วี-มีล นะครับนำสารอาหารเข้าสู่เซลล์ได้ดี มีกรดอะมิโนมากถึง สิบแปด ชนิด ดูดซึมง่าย ย่อยง่าย นี่คือเสน่ห์ของตัว วี-มีล นอกนั้นยังไม่พอนะครับ ยังเป็นสารอาหารที่เน้นธรรมชาติ เราจะไม่มีการปรุงแต่งรสชาตินะครับ จะไม่มีน้ำตาล ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น แล้วก็ไม่ใส่นมด้วย เพื่อให้ธรรมชาติดูแลอย่างธรรมชาตินะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่เรารักนะครับ เน้นนะครับว่าอาหาร วี-มีล ไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเหมาะกับใครบ้าง จริงๆเหมาะกับคนป่วยทุกประเภทนะครับ คนป่วยติดเตียง หรือคนป่วยที่ฟีดอาหารทางสายก็สามารถทานได้เลย ส่วนวิธีการใช้รายละเอียดเราจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนป่วยแต่ละท่านอาจจะทานมากน้อยไม่เหมือนกันนะครับหลายคนบอกว่าอาจจะยังไม่เคยใช้จะเห็นผลจริงหรือเปล่า นู่นนี่นั่นถามคนนู้นถามคนนี้นะครับ มันอย่างนี้ครับ เรายังไม่อยากให้รอครับ ยิ่งรอยิ่งเสีย เสียอะไรครับ มันจะส่งผลเสียต่อคนป่วยนะครับ ทำให้คนป่วยมีโรคแทรกซ้อนเพิ่มขึ้น หรือคนป่วยเนี่ยฟื้นตัวช้า สุขภาพของคนป่วยก็จะถดถอยลง ค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งก็จะแพงขึ้นนะครับ แล้วก็เสียเวลาด้วย แล้วที่สำคัญนะครับ คนป่วยก็จะเสียโอกาสดีๆด้วยเพราะอะไรไหมฮะ ไม่อยากให้รอ เพราะเซลล์ทุกเซลล์ต้องการสารอาหารทุกวัน ดังนั้นอยากให้ทุกคนนะครับลองตัดสินใจ หลายคนสงสัยนะครับก็สอบถามมาว่าสามารถกินควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้ไหม ทานได้เลยครับ ไม่มีข้อห้าม เพราะ วี-มีล ก็คืออาหาร มีข้อห้ามอย่างเดียวก็คือคนที่แพ้ถั่วเหลืองไม่แนะนำให้ใช้นะครับ และหลายคนยังบอกบอกว่ามีคนใช้เยอะไหม และมีรีวิวหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยว่าต้องขอขอบคุณนะครับ พันผลลัพธ์พันขอบคุณที่ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ให้เราดูแลอย่างใกล้ชิด และก็เกิดผลลัพธ์อย่างที่เห็นนะครับ อยากให้ท่านนะครับ ลองตัดสินใจนะครับ เลือกผลิตภัณฑ์ดีๆ นั่นก็คือ วี-มีล ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ๋อ ยังไม่พอนะครับ ทุกๆผลิตภัณฑ์ที่ออกจากบริษัทไปรับประกันความพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กรณีแตกหักเสียหายเราเคลมใหม่ให้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ